สวัสดีครับ เรามาดูงานติดตั้ง TOYOTA VELOZ นะครับ ก็จะให้ดูมุมมองจากกล้องหลังกันก่อนนะครับ การเดินสายนะครับจาก PS นะครับ การเดินสายนะครับ กล้องหลังก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตามขอบตรงนี้สังเกตดูได้เลย ถ้าแกะเนี่ยผมจะแกะให้ดู นะมันจะมีคราบแบบคราบกาวครับดำๆ ถ้าเราแบบเก็บไม่ดีมันจะโดนตรงนี้แล้วก็จะ เลอะเลยนะครับ เช็ดเอายากการเดินสายก็จะผ่านตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็สนิทเหมือนเดิมเห็นไหมครับ น้ำไม่เข้าแน่นอน ตัวกล้องหลังก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้พอดี ตรงนี้เห็นไหมครับ สนิทเหมือนเดิมไม่มีรอยงัดเห็นไหมครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมามาดูมุมมองกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ปกติทั่วไปเขาจะติดแกงก็จะเก็บไว้ด้านซ้าย ด้านขวา แต่ของผมจะขึ้นให้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย สวยๆเลยดูนะครับ ก็จะมีภาพถ่ายนิ่งให้ดูนะครับ ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่หรือ ยู เอส บี นะครับ คือเก็บให้เรียบร้อยเลย Airbag ซ้ายขวาหลบให้นะครับ มีภาพถ่ายให้ดูนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ นัดคิวติดต่อทางเพจนะครับ เราจะมีช่างเข้าติดตั้งหรือตัวผมเข้าไปนะครับ สวัสดีครับ